ไม่ค่ะคุณพ่อ เขียวจะไม่ยอมแต่งงานกับใครทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่คุณดำ เขียวรักคุณดำคนเดียว
ใจเย็นๆก่อนนะเขียวลูกพ่อ แต่ว่าเจ้าชายที่พ่อเลือกให้แบบมีทั้งคุณคิมวอนคุก คุณแจ็คช่วยด้วย คุณแว่นแว่น แล้วก็คุณใครขี้ใครด้วยนะลูก
อุ้ยตายแล้วคุณพ่อเนี่ยรู้ใจเขียวที่สุดเลยอุ้ยหล่อทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอเคค่ะเขียวจะไปดูตัวนะคะคุณพ่อ
อ้าวแล้วคุณดำล่ะลูก หนูจะทำยังไง
ก็คงต้องลดสถานะลงมาเหลือแค่เพื่อนกันนะคะคุณพ่อ ซื้อๆอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sims Survival กันอีกครั้งนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยเขียวมาในนามของเจ้าหญิงเขียวค่ะนี้และนี่คือคนที่จะมา Survivor นะคะคนแรกก็จะชื่อว่าคุณคิมค่ะคุณคิมก็จะเป็นคนแบบว่าหนุ่มคลั่งรักหนุ่มโรแมนติกหนุ่มขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเป็นไงหน้าตาดีไหมล่ะหน้าตาดีไหม และนี่ค่ะคุณแจ็คของเรานะคะก็จะเป็นพ่อหนุ่มสุดฮอตเป็นคนแบบว่าดังมีชื่อเสียงนะคะชอบเล่นกีฬาโอ้ยเป็นคนที่แบบเป็นมิตรเป็นใจกับผู้คนคนอื่นมากมายนะคะก็จะเป็นหมู่ป๊อปป๊อปในหมู่สาวๆเลยคนต่อไปคุณแวนค่ะคนนี้ก็จะเป็นหนุ่มคุณชายมาดผู้ดีอ๋อก็จะเป็นคนที่รักความสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็หลงไหลในเสียงดนตรีค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะเดินเสลดและผู้โชคดีคนสุดท้ายของเราก็คือคุณไข่ค่ะก็จะเป็นหนุ่มรักครอบครัวชอบทำอาหารและก็รักสัตว์ด้วยโอ้ยผู้ชายอบอุ่น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้เขียวไปครอบครองไอฮีไอฮีไอฮี
โอเคค่ะคุณผู้ชมและแล้วนะคะ เราก็มาอยู่ในสถานที่แข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และบุคคลที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี่ก็ไม่ใช่ใครคนอื่นคนใดเลยนะคะ เจ๊เขียวของเรานั่นเอง อุ๊ยไม่ใช่ค่ะ เจ้าหญิงเขียวโอ้ยดูแต่งตัวสีกระโปรงยาวลากพื้นไปเลยนะคะ คุณผู้ชมเออและนี่นะคะก็จะเป็นสถานที่แข่งขันของเรานี่อุ๊ยตายแล้วมีคนรีบค่ะอุ๊ยอยากชนะมากเลยเหรอเนี่ยคุณไค สงสัยว่าคุณไคของเรานะคะจะอยากชนะมากอุ๊ยมีใครทายคุณไคไว้หรือเปล่าคะอย่าลืมคอมเมนต์กันนะถ้าทายใครก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะและนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำเขาวงกตนะคะนี่กว่าจะไปถึงเจ้าหญิงของเราได้เนี่ยมันก็ต้องมีการคัดเลือกกันนิดนึงเนาะก็เลยเกิดเป็นสระว่ายน้ำนี้ขึ้นนะคะและนี่ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเข้ามาในบ้านของเจ้าหญิงของเราได้เพียงจุดเดียวเท่านั้นนะคะโอ้ ก็จะเป็นทางเข้าทางเดียวนะคะ เราก็ต้องมาช่วยเจ้าหญิงเขียวของเรากัน
อะแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย อากอยมันลำควานอามวย
อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ ขณะนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะ เจ้าชายทุกท่านนะคะ ก็พร้อมเรียบร้อยแล้วที่จะมาแข่งขันกันเพื่อแย่งเจ้าหญิงเขียวของเรานะคะ ทุกคนก็ต้องอามาค่ะ ใครอยากได้เจ้าหญิงเขียวเป็นรางวัลบ้าง และนี่ค่ะดูเหมือนว่าคุณแวนของเรานะคะ จะลงเป็นคนแรกเลยนะ ตามติดๆด้วยตามมาติดๆด้วยคุณคิมค่ะ อุ้ย ไม่ได้การแล้วนะคะ คุณแจ็คกับคุณไคค่ะ รีบเร็วค่ะ รีบมาที่ประจำตำแหน่งเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ย จะหนีไปไหนเนาะ โอ้ ต้องรีบมาแย่งกันสิ มาเร็ว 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 อ่ะ ทุกคนลงมาค่ะ อุ๊ย แล้วทำไม ทำไมคุณคิมขึ้นไป คุณคิมลงมานี่ คุณคิมลงมาเร็ว โอ้โห โอ้โห คุณไคนะคะ ได้ว่ายน้ำไปก่อนแล้ว
นี่พวกเธอเจ้าชายลงมาหมดแล้ว ปิดกำแพงได้ ปิดกำแพง
ใช่ค่ะ คุณผู้ชม เนื่องจากว่าการแข่งขันนี้นะคะ จะมีผู้ชนะได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่อึดถึกทนและอยู่รอดได้นานที่สุด ก็จะเป็นคนที่ชนะนะคะ
เนื่องจากว่าคนที่จะมาคู่กับเขียวนั้นต้องเป็นคนที่แข็งแรงและก็สามารถดูแลเขียวได้ เขียวถึงจะไว้วางใจนะคะ ให้มาเป็นเจ้าชายในปราสาทของเขียว
โอเคแล้วเหมือนตอนนี้นะคะ คุณไคของเราจะนำโด่งมาแล้วค่ะ โอ้โห อยากได้เจ้าหญิงเขียวของเรานะคะ มากๆเลยนะคะสำหรับคุณไค และคนที่สองนะคะ ก็ตามมาติดๆเลยค่ะสำหรับคุณแจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย อากอยมาลำควานอามวยนะคะ แล้วต่อไปก็เป็นคุณแวนค่ะ โอ้โห คุณแวนกับคุณคิมนี่คือตามมาติดๆเลยนะคะ โอ้โห สองคนนี้ก็คือสูสีกันมากๆเลยนะคะในขณะที่ทุกคนกำลังขมักเขม้นกับการว่ายน้ำไปถึงเส้นชัยนะคะ แต่ก็หารู้ไม่ว่าเส้นชัยของเรานั้นถูกปิดตายค่ะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชม ถึงแม้ว่าคุณไคจะว่ายน้ำเร็วแค่ไหนนะคะ ก็ไม่สามารถเป็นผู้ชนะได้ในทันทีค่ะ เพราะว่าสระว่ายน้ำวงกตแห่งนี้นะคะ ได้ถูกปิดตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครกันนะคะจะอดทนในสระว่ายน้ำนี้ได้เป็นคนสุดท้าย และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เริ่มจะรู้สึกอึดอัดกันเป็นที่สุด เริ่มปวดห้องน้ำแบบไม่ไหวเลย ปวดห้องน้ำกันไม่ไหวเลย สภาพก็เริ่มไม่ดีแล้วนะคะ โอ้โห ตายแล้วเจ้าชายสุดแสนจะหน้าตาดีของเรา โอ้ เป็นเจ้าชายอยู่ดีๆไม่ชอบนะคะ มาคัดเลือกตัว เพื่อมาแต่งงานกับเจ้าหญิงเขียวของเรานะคะ โอ้โห ช่างโชคร้ายจริงๆเลยค่ะ อ่า เจ้าหญิงเขียวของเราต้องหน้าตาดีแน่เลย นี่เราก็นำมาที่หนึ่งแล้วสินะ
ท่าทางว่าเจ้าหญิงเขียวเนี่ยจะเป็นของเราไม่ไกลนี้หรอก ไม่ เจ้าหญิงเขียวต้องเป็นของฉันต่างหากล่ะไอ้เบอร์หนึ่ง เดี๋ยวฉันก็แซงแกแล้ว รอก่อนเถอะไอ้ไข่เอ้ย
ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีปากมีเสียงเกิดขึ้นนะคะระหว่างหมู่เจ้าชายของเรานะคะแต่อุ้ยทำไมเจ้าชายคิมของเราถึงอยู่นิ่งๆคะ
ฉันเลยอยากจะยอมแพ้เหลือเกิน พวกนายไม่รู้หรือไงอะว่าเจ้าหญิงเขียวอะโดนสาปไปแล้วนะ เฮ้ยพูดอะไรไร้สาระ ฉันว่าเจ้าหญิงเขียวต้องหน้าตาดี
อุ๊ย เจ๊เจ๊ เจ๊ เจ๊ลงมาทำอะไรก่อนขึ้นไปเร็วขึ้นไปอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเจ้าชายก็รู้หมดนะคะว่า โอ้ว่าโดนสาปมานะอย่าเพิ่งให้เจ้าชายรู้สิเจ๊นี่โอ้ยจบแล้ว
อยู่ว่างๆเจ๊ก็ว่าเจ๊จะทำอาหารนะคะไว้รอเจ้าชายของเจ๊
อุ๊ย ทำไมอ่ะ ทำไมทางมันตันล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ หรือว่าเราจะโดนหลอกมาให้ตายเถอะ เอ้า เดี๋ยว นี่มันทางตันนี่นานาย อุ๊ย เราโดนหลอกกันแล้วล่ะ ตายแล้วฉันก็ปวดห้องน้ำมากแล้วนะสิ เอ้าเฮ้ย นี่เราโดนหลอกเลยนี่ ทำยังไงดีเนี่ย
นั่นแหละค่ะ และเจ้าชายนะคะ ก็ได้รับรู้แล้วค่ะ ว่าที่แห่งนี้นะคะ ไม่มีทางออก มีทางเดียวนะคะ ที่จะรอดได้ก็คือการอดทนค่ะ อดทนอยู่เป็นคนสุดท้าย แล้วก็จะได้มาครองรักกับเจ๊เขียว ในที่แห่งนี้แบบไม่มีทางออกอีกต่อไป
ว้ายถ้าโดนขังกับผู้ชายสองต่อสองนี่มันจะรู้สึกยังไงนะอุ้ยมันต้องดีมากแน่ๆเลยอะตายแล้ว
ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันที่เกิดขึ้น เจ๊เขียวของเรานะคะ ก็ได้เตรียมตัวแต่งสวยนะคะ โอ้ดูชุดกระโปรงเขาสิอะดูชุดกระโปรงเขาสิแล้วก็นั่งกินข้าวนะคะ เพื่อรอเนื้อคู่ของนางนะคะว่าจะเป็นใครกันและในขณะที่ด้านในนะคะกำลังเสพสุขกับขนมปังนะคะ แล้วก็การฟังเพลงเนาะด้านนอกนะคะ ก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดมากๆเลยค่ะ ดูสิคะดูสิคะว่าต่างคนต่างรู้จักลอยตัว ตอนนี้นะคะ แต่ละคนก็เริ่มที่จะมีทักษะนะคะในด้านพละกำลังนะคะมากขึ้น โอ้โห ดูสิคะ คุณใครของเราก็คือไม่ย่อท้อเลย พยายามนะคะ ที่จะหาทางชนะให้ได้นะคะ โอ้โห มันต้องมีสักทางสินะที่ชนะน่ะ มันต้องมีทางออกสักทาง เส้นชัยมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่เนี่ยแหละ พวกนาย พวกนายลองช่วยกันหาสิ เราจะได้หาทางออกจากที่นี่กัน
จากการแข่งขันเพื่อแย่งเจ้าหญิงนะคะ ก็กลายเป็นการเอาตัวรอดค่ะ เจ้าชายแต่ละคนนะคะ ก็เริ่มสุมหัวกัน เพื่อที่จะช่วยกันหาทางรอดจากที่นี่นะคะ แต่ว่าแต่แล้วคุณแจ็ค คุณแจ็ค แต่แล้วมันก็สายเกินไปค่ะณตอนนี้นะคะก็มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งท่าน
บัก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 บุ้ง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 
โอ้ยฉันละเหนื่อยใจจริงๆเลยนะนางเขียวมันเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยทำไมฉันต้องมาทำงานที่นี่อีกแล้ว
โหคุณยมทูตนะคะก็ได้บ่นแล้วนะคะ เพราะว่าได้มาทำงานที่นี่บ่อยเหลือเกิน อุ๊ยแล้วตามมาติดๆค่ะ ด้วยคุณใครโอ้โห พ่อหนุ่มสุดแสนโรแมนติกของเรานะคะ ก็ได้ล้มหายตายจากไปอีกคน และเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าคุณคิมบัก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 เอือเอือ และแล้วเขาทั้งสามคนก็ได้ตายแล้วค่ะ คุณผู้ชมโอ้โห การแข่งขันนี้มันช่างดุเดือดจริงๆเลยนะคะ ทุกคนต่างพยายามแย่งเจ้าหญิงเขียวกันอย่างสุดความสามารถเลยนะคะโอ้โห
เฮ้ยนี่ฉันเป็นคนชนะเหรอเนี่ย ตื่นเต้นจังเลยฮะอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเจ้าหญิงเขียวจะหน้าตาดีสมคำล่ำลือไหม
อุ๊ยตายแล้วได้ผู้ชนะแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปแต่งตัวซะแล้วสิพอดีว่าเมื่อกี้ชุดมันหนักเกินเอาละทหารเอากำแพงออกได้
โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเอากำแพงออกกัน ให้คู่บ่าวสาวนะคะ ได้พบรักกันเออให้เจ้าหญิงและเจ้าชายนะคะ ได้พบรักกันสักทีนะคะอู้ มาเลยค่ะ คุณแวนว่ายมาเลยนะคะว่ายตามทางมาเลยค่ะอุ้ยคุณกรีมของเราก็ก็ยังอยู่ที่นี่เลยนะคะ ยังไม่ไปไหนเลยเนาะโอ้โหดูสิดูสิเส้นทางแต่ละเส้นทางนะคะโอ้โห คุณแวนของเรานี่ฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างมากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะมาพบกับเจ้าหญิงเขียวของเราโอ้โห เจ้าชายนะคะ ผู้มีมาดเนียบเนาะแล้วก็เป็นคนแบบว่ารักในเสียงดนตรีอะไรอย่างนี้โอ้โห แล้วแล้วเขาก็เป็นผู้ชนะของเรานะคะ สงสัยว่าเขาจะมีดนตรีในหัวใจเขาก็เลยแบบว่าสามารถว่ายน้ำได้นานที่สุดนะคะอู้ สวัสดีครับเจ้าหญิงเขียวนี่ฮะดอกไม้สำหรับคุณ
ขอบคุณนะคะคุณแวนคุณช่างเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งสุดๆเลยค่ะ
ผมสู้อย่างเต็มกำลังเลยนะฮะผมขอรางวัลหน่อยนะฮะ
มา ได้เลยค่ะอยากได้มากกว่านี้ไหมคะเดี๋ยวเจ๊จัดให้
และแล้วเจ้าชายและเจ้าหญิงของเราก็ได้ครองรักกันตราบนานเท่านาน
อุ้ย อย่างนั้นเลยค่ะคุณแวนอุ้ยดีค่ะดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทดลองทดลองนี้ มีใครทายถูกกันบ้างไหมเอ่ยว่าใครจะเป็นคนชนะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะคุณผู้ชมอุ้ยคุณแวน